สวัสดีจ้าพบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อวันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆจ้านี่จ้ามีใส่ย่างจ้าไส้หมูด้วยจ้าเด้อ นี่จ้ะไส้ใหญ่เด้อไม่ใช่ไส้ อ่อนเด้อจ้าเด้อนี่ นี่มาลองกินดูจ้าแล้วก็มีน้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้มไอ้ เขาเรียกน้ำจิ้มมะขามเนาะน้ำจิ้มไอ้ จิ้มหมูจิ้มเนื้อเนี่ยจ้ะ แล้วก็ผักก็มี นี่ผักแพรวหรือพริกบ้าบ้านเราเด้อจ้ะเด้อนี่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 แล้วก็มีแตง มีมะเขือสีม่วง เขือสีม่วงด้วยจ้ะเด้อผักกินแก้มเด้อแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยจ้านี่ข้าวเหนียวมาจ้ะมาเริ่มกินกันเลยจ้า เดี๋ยว เอาข้าวเหนียวขึ้นมาข้าวเหนียวก็ยังร้อนๆอยู่เลยนะจ้ะเด้อ มาก็เด็กน้อยมาถ่ายก็เด็กน้อยก็ลูกก็หลานโอ้ยร้อนจริงๆด้วยจ้ะเด้อ น้ำพริกมะขาม ใส่ข้าวคั่ว อืม ใส่ อืม ล้างอย่างดีก็มักอย่างดีเลยจ้ะเด้อ ผักแพรว อืม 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 มากันหลาน จ๋า อยากกินให้ป้าป้าลุงลุงดูหน่อย
จ้า
จ้าป้าจ้าลุงกันแล้ว
จ้า
อากาศดีจ้ะตามท้องไร่ท้องนาด้วยจ้ะเด้อ กินร้อนๆไม่ค่อยเหนียวหรอกจ้ะ
นะ
อืม ข้าวก็ร้อนหมูก็ร้อน
บัว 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 มา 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 มา
อืม
มา
อืม
โอ้ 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 โอ้
หลานมาถ่ายดา
ยาย
เอามาเดินเล่นจ้ะ
ยา
ชมบรรยากาศตอนเย็นจ้า อืม อืม ไม่เหนียวจ้ะค่ะมีแต่คนว่าเหนียวไม่เหนียว
I G B M B up B up B up B B
อืม กำลังใจมีเพียบเลยจ้ะ <laughs>
มา
อืม
มา
น้ำจิ้มมะขามทำเอง อืม
B B
ดีใจได้มาเดินเล่น
B
อืม ครับ
ไง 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 แม่ แม่
จ้า
แม่แม่
อืมอืม
มันมันไหน
อืม
ว้าว
อยู่แบบบ้านๆก็จะเด้อ
อ่ะ
อืม
อ่ะ
ไปเดินเล่นทุ่งนาแล้ว
อ่ะ
อืม อืม ทั้งเหนียวทั้งหยาบนิดนึงเนาะ มันไม่ได้ว่าจะแบบไง อ่อนคือก็ยังก็ใส่อ่อนเนาะ ครับ